แท็กคือเลือก ราคามัน
อะไรวะใคร
ต้นกล้วยถ่ายต้นกล้วย
อ๋อ ถ่ายต้นกล้วยโอเค
เออเราไปถ่ายรูปกัน
ไปเออไป
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันเถอะ
สันเดอร์เช่าติ้งนะ
ชาวติ้งเลย
ชาวติ้งเลย
ที่เหลือเดี๋ยวไปกระจายกันเองเรื่องที่เดอร์สิบอกต่อไปนี่ก็คือ บ่แมนว่าบังคับนะเป็นแค่ข้อเสนอแนะจากเท่าที่เดอคิดมาเพราะว่าเดอต้องสารภาพว่า GTA เนี่ยเมืองนี้เป็นเมืองแรกที่เดอเล่นแล้วแก๊งนี่คือแก๊งแรกที่เดอเล่น ข้อเสนอ6ข้อที่เดอเขียนมาก็คือ ข้อแรกอ่ะเดออยากให้เก็บเงินทุกคน50,000หรือ100,000อันนี้เก็บเทื่อเดียวนะบ่ได้เก็บตลอดนะบ่ได้เก็บเป็นอาทิตย์คือเก็บเทื่อเดียวเทื่อเดียวที่ว่านี่สมมุติว่าเฮาเก็บ50,000 บาทแม่นบ่15คนมันสิได้เงิน750,000 750,000เนี่ยคือเฮาเก็บไว้เอาไว้เล่น story เพราะเฮาบ่ฮู้ดอกเพราะว่าลุงจาคอบอะไปประกาศแล้วว่าบ่เอาคู่ดาวอะเกิดเฮาไปแย่งลูปูนไผไปขับรถส้นไผแล้วเขาอยากเปิดอะอย่างหน่อยเฮาก็มีเงินเนี่ยไว้จ่ายไว้เล่น อันนี้คือเก็บเทื่อเดียวนะแค่50,000ก็ได้เฮาคุยกันได้อันเนี้ยครับ
ไม่เกี่ยวกับไอ้รายเดือนรายสัปดาห์ใช่ไหม
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวอันนี้คือเก็บเทื่อเดียวแบบอย่างหน่อยเฮามีเงินตั้งต้นไว้เล่นก่อนนะ
อ่าฮะ
แต่อันนี้คุยกันได้ครับตามอันนี้คุยกันได้ครับ
เงินก้นถุงอ่ะเงินก้นถุง
ให้มันมีเงินสำรองคงคลังประมาณนี้
แม่นมันต้องมีเงินคงคลังเอาไว้อ่ะมันอุ่นใจ ข้อสองคือเก็บเงินรายสัปดาห์อย่างที่บอกคือแก๊งเฮาบ่แม่นแก๊งแบบโอ้โหเจอหน้าไผไซเจอหน้าไผไซฉะนั้นน่ะเดี๋ยวเสนอว่าเก็บแค่สัปดาห์ละหมื่นสองหมื่นเนี่ยหรือว่าโอเคแล้วนะเพราะว่าหมื่นสองหมื่นอ่ะฟาร์มรถ200โลรอบเดียวก็เกือบได้แล้วนะภายในอาทิตย์นึงอ่ะแค่เสียสละฟาร์มมือเดียวก็ได้แล้วนะหรือว่าคนเฮ็ดงานดำบ่มีเงินสดก็สามารถส่งแป้งตีราคาเป็นเงินได้อะไรอย่างเงี้ยเสียครับ เอาของเขาแก่ง เงินรายสัปดาห์นี่ก็เอาไว้ซื้อเพนซื้อ AED มาไว้เล่น AirDrop เล่นนั่นเล่นนี่เล่นกันนะครับเอาไว้เล่น
แต่สัปดาห์ละหมื่นมันไม่น้อยไปฮะ20,000
บ่นั่นแหละเป็นแค่ข้อเสนอส่วนเรื่องราคาการเก็บเงินอ่ะเดี๋ยวมาเว้ากันอีกเทื่อนึงก็ได้ประมาณเนี่ย อาทิตย์ละหมื่นสองหมื่นจังซี่แล้วแต่อันนี้ก็เว้ากันได้ปรึกษากันได้ สมมุติว่าอาทิตย์ละ20,000 15คนก็มีเงิน300,000
ไออันนี้ผมขอพูดนิดนึงนะคือ300,000 300,000ใช่ไหมครับแต่คราวนี้สมมติว่าไปเหยียบตีนใครสักคนหนึ่งมาเข้ามาเรียกอ่ะเราไปสภาเราก็ต้องจ่าย500,000แล้ว300,000มันไม่พอจ่าย
มันก็เดี๋ยวค่อยไปเวทเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึง
มันคือ
อันนี้คือตัวอย่าง ไอเดอร์มันยกตัวอย่างเฉยๆหมื่นสองหมื่น
แมนค่อยไปเวทอันนี้คือตัวอย่าง
ครับ
3ข้อ3เดี๋ยวอยากให้มี fam time แต่ fam time เนี่ยอาทิตย์ละครั้งหรือ2อาทิตย์ครั้งก็ได้ แต่ช่วงแรกๆอ่ะเดี๋ยวอยากให้มีอาทิตย์ละครั้ง ประเด็นคือ หลักๆเลยมีอยู่2ข้อคือ1 เอาตรงๆ เด๋อรู้จักแค่ลุงนัวเนียลุงสิงโตลุงตัดจาคอปคุณเอดาลุงฮานอ้ายหวานน้อยจั่งซี้ที่เหลือเอาจริงๆแค่แบบรู้จักกันผิวเผินอะอยากให้เรามาเชื่อมความสัมพันธ์กันรู้จักกันให้มากขึ้น
ใช่อันนี้คือเรากำลังทำอยู่นะ
อันนี้ประเด็นข้อที่หนึ่งข้อที่สอง fam time อะเวลาเฮาฟาร์มอะถ้าเฮามีเวลาหน่อยเฮาก็ไปตกปลาจักชั่วโมงหนึ่ง
โลสองเปลี่ยนตรงนี้
ที่เหลือเฮาก็เก็บเงินเข้าแก๊งให้หมดสมมุติว่าชั่วโมงหนึ่งตกปลาได้เท่าใดขายได้เท่าใดก็นั่นแหละเข้าแก๊งให้หมดเลย อันนี้คือ fam time อยาก
ก็คือ fam time ก็คือจะคล้ายๆหลังรีเที่ยงคืนที่พี่นัวเนียชวน
ช่วงแรกๆอะ แมนแมนแมน
คือ fam time
แมนแมน
เหมือนที่เรานัดกันมา
แล้วนั่นแหละมันก็สิบอกว่าข้อสองที่เก็บแค่20,000ละแล้วมันสิมีเงินเนี่ยเข้าแก๊งอีกได้อีกทางหนึ่งมันสิได้บ่หนักกันหรือว่าอะสมมุติว่าโอ้ fam time อาทิตย์นี้เฮาหนักเลยสัก3ชั่วโมงได้เงินหลายเฮาก็ยกเลิกการเก็บเงินรายสัปดาห์นั้นไปเพราะว่าอย่างที่เฮาบอกว่าเฮาบ่ได้เป็นแก๊งที่แบบต้องมาเก็บเงินแบบเป็นหมื่นเป็นแสนคือแก๊งใหญ่ๆเขาอะแต่อันนี้ก็ค่อยมาตกลงกันเทื่อหลังอันนี้แค่ข้อเสนอข้อที่สี่ก็คือได้ยินมาว่าสมาชิกที่เข้า15คนน่ะมีบางคนสิไปเฮ็ดอีหยังนะที่ไปเอากองสภาตีอาวุธอะ
อืม
นั่นแหละที่เด๋อบอกคือเด๋อบ่อยากให้ไปเอาเงื่อนไขที่แบบว่าต้องส่ง copper กับเหล็กเด๋อสายฟาร์มเด๋อบอกเลย copper นรกสุดในการฟาร์มแล้วเปลืองพลังชีวิตชิบหาย สู่ไปฟาร์มฟาร์มอย่างอื่น
อ๋อนี่ สายการฟาร์มของแท้100%
มีคนยกมือเด้อ
สำหรับเด๋อครับเลยครับ
ก็นั่นแหละอย่างที่เด๋อบอกก็คือตั้งแต่ได้ยินข้อเสนอมา ตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะรอแบบรอให้ครบทุกคนก่อนแล้วจะบอกทีเดียว ว่าแบบจะเปลี่ยนจะขอเพราะลด 15%ของแก๊งเราครับมาได้ถึงสิ้นเดือนนี้ ผมก็เลยคิดว่าจะขอฟาร์มให้มันให้ได้มากที่สุดอ่ะคือล้านห้า up อย่างเงี้ยครับ
ไอ้15%นี่หมายถึง
ลดเหลือล้านเก้าครับ
ส่วนลดค่ากล่อง
จาก2 ล้าน2 ล้าน 2ใช่เพราะฉะนั้น
ก็คือ ง่ายๆไอ้น้ำมันเปลี่ยนแนวทางใหม่ก็คือ ไม่รับข้อเสนอเป็น copper กับเหล็ก แต่จะฟาร์มเงิน
ใช่
นั่นแหละ
ฟาร์มเงินให้ได้1 ล้าน 1.5 ล้านเพื่อที่จะไปซื้อเป็นเอาเงินสดไปซื้อเลย
ใช่ใช่ได้มากกว่านั้นครับ
ครับนั่นแหละที่เดยวจะบอกก็คือข้อ4เรื่องการช่วยเหลือคนที่ไปเอากองสภามาแต่แน่นอนแก๊งอาจสิบ่ได้ support ทางล้านเก้าแต่อย่างน้อยก็ซอยได้คนละ4-5 แสนจังซี่ครับหรือว่ามันก็โอเคซึ่งเงินที่สิเอามา support หนึ่งในนั้นก็อาจสิมาจาก fam time ก็ได้เฮาก็ไปซอยกัน fam time แล้วก็ซอยค่าอาวุธกองอาวุธได้คนละ4-5 แสนเพราะว่าเอาตรงๆจะให้ช่วยทางล้านเก้ามันก็เป็นไปบ่ได้อะเพราะว่า
ใช่ใช่มันไม่ควรเป็นอย่างนั้น
แต่ละคนมันก็มีงานมีอีหยังแมนครับฉะนั้นเจ้าของโตเจ้าของเองก็ต้องซอยเหลือเจ้าของเองนำประมาณนี้ข้อห้าเรื่องแชทกลุ่มอะครับหรืออยากให้ใส่ในการตัดสินใจบางอย่างอาทิเช่นเรื่องที่มันมีผลกระทบกับแก๊งอะอยากให้แบบซอยกันตัดสินใจสิได้แบบพอไผคนใดคนหนึ่งตัดสินใจไปแล้วสิบอกมาแบบโอ้แม่งทำไมไปแบบนั้นวะแม่งทำไมไปแบบนี้วะไม่เห็นถามกูเลยกูก็อยู่แก๊งอีหยังจังซี่
ไม่เรื่องการตัดสินใจคุยกันตั้งแต่แรกแล้ว
นั่นแหละเรื่องเส้นง่ายๆอะ fam time อาทิตย์นี้มี fam time วันอาทิตย์ใครเห็นด้วยบ่ตอบ yes บ่ตอบ yes แค่นั้นถ้าเกินครึ่งก็ไปไผบ่ว่างก็บ่ไปเฮาบ่ว่ากันอยู่แล้ว แค่แบบว่าอยากให้มีบทสนทนาในอย่างหน่อยๆมันก็นั่นแหละครับมันบ่เหงาอ่ะ อย่างหน่อยเฮาก็เป็นแก๊งแล้วแต่ก็นั่นแหละบ่ได้ซีเรียสถ้าไผบ่ว่างก็บอกว่าบ่ว่างเฮาก็ บ่ได้สิลากไป fam time อีหยังจังซี่อะครับ
มีลินไม่มีเหงา เด๋อจำไว้
ข้อสุดท้ายอันนี้ข้อสุดท้ายต้องเว้ากับลุงตัดเลยลุงตัดบ่อยู่ข้อสุดท้าย ถ้าเว้าถึงลุงตัดอะถ้าเว้าถึงลุงตัดอะมันสิมีบ่กี่อย่างอะที่คิดถึงลุงตัดอะสำหรับเด้อนะที่เด้อคิดมาคือที่คิดถึงลุงตัดเด้อคิดถึงเรื่องเดียวเลย extreme หรือว่ากิจกรรมอีหยังต่างๆที่แบบนั่นแหละมันไว้ให้เราเฮ็ดคลายเครียดอะ หรือแบบเนี่ยแข่งจักปั่นจักรยานขี่เวฟปงเวฟป่าแข่งกันเงินรางวัลสัก5,000 1,000ก็พอแล้วแต่ว่าแบบเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ในแก๊งอะมันสิได้บ่เบื่อจะให้ fam time ตลอดมันก็น่าเบื่อแม่นบ่ล่ะ fam time ฟาร์มอย่างเดียวฟาร์มอย่างเดียวมันก็เบื่อแต่เราเด้อว่าลุงตัดอะเฮ็ด extreme บ่อยเด้อว่าลุงตัดน่าสิแบบนั่นแหละหาอิหยังให้เฮาเล่นได้หรือเฮาแบบมีไผบาง อาทิตย์ใดบางๆก็เสนอมาอาทิตย์นี้ไปเล่น extreme นั่น extreme นี่แข่งนั่นแข่งนี่กันบ่มันสิได้แบบ
รอดูบนหลังคาหน่อย
นั่นแหละประเด็นหลักมันคือเชื่อมความสัมพันธ์นะครับอย่างที่บอกเอาจริงๆเดี๋ยวยังจำซื้อหลายๆคนบ่ได้เลยเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เดี๋ยวจำซื้อคน
ลุงช่ำจ้าฉันชื่อช่ำ
อีกรอบไหมแนะนำอีกรอบไหม
เมื่อกี้ดูเมื่อกี้ยังลืมตามหมูแฮมเลย
ครับเรื่องที่เสนอก็มีซ้ำนี่แต่ว่าบ่จำเป็นต้องรีบทำทุกข้อแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไปบ่ได้ซีเรียสอีหยังและเด้อก็อย่างที่บอกว่าเด้อไม่ก็ไฟเอ็มแล้วนี่เป็นแก๊งแรกของเด้อก็มีอีหยังก็ ค่อยๆไปก็ได้เพราะเด้อก็บ่ได้แบบโอ้สิมาขึ้นแก๊งแบบ เล่นแนวตึงเพราะว่าเด้อบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่ามันบ่แม่นแนวทางที่เด้ออยากเล่นอยู่แล้วอะตึงๆอ่ะแต่ถ้ามี story มีต่อยตีเด้อก็ซอยเต็มที่อยู่แล้ว
จริงแล้วก็ด้วย
ประมาณนั้นครับเรื่องที่เด้อซื้อเบาก็มี
ใช่แล้วลุงก็ช่วยซอยเต็มที่เหมือนกัน
เอาจริงๆนะที่เด๋อพูดมาทั้ง6ข้อมีสิ่งที่เรากำลังทำอยู่แล้วบางส่วน อย่างเงี้ยอย่างกิจกรรมที่ จะเล่นกันอย่างวันนี้ใช่ไหมเราชวนทุกคนไปทำกิจกรรมด้วยกันก็คือไปจก กัญชาด้วยกันน่ะ เนี่ยชวนให้ทุกคน เนี่ยรถคันละ2คน สร้างมิตรภาพด้วยกันสร้างมิตรภาพที่สน.อะไรอย่างเงี้ยด้วยกัน
ก็เป็นมิตรนะ
แก๊งเฮาน่ะสิครบ
ใช่
ใส่แดงมาก็วงแตก
อยากให้มีกิจกรรมร่วมกันอ่ะให้ทำความรู้จักกันได้พูดคุยร่วมกันเพราะว่าเรื่องของมิตรภาพมันไม่สามารถที่เราจะ หนึ่งคนเดินไปคุยกับอีกคนนึงได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบทุกคนรู้จัก กันด้วยกันทั้งหมด ก็นั่นแหละอย่างที่เราคุยกับเด๋อเมื่อวานนี้จำได้ไหม ในตรง เนี่ยตรงบ่อน้ำเนี่ยตรงเนี้ย ว่าเราอ่ะก็ยังไม่รู้จักเด๋อเลยด้วยซ้ำยังไม่รู้จักคนในกลุ่มของเอด้าเลยด้วยซ้ำถูกไหม
โอเคเราทราบว่าสองเพียง
เราก็เลยอยากทำ
กูแทง
ปิดบอลดิ
ทีดีไหมเนี่ย
มึงปิดบอลดิ
เนี่ยชวนมาทำ
โอเคครับเดี๋ยวปิดบอลแป๊บ
นั่นนี่
พอดีข้างบนหลังคามารายงานมา
ส่วน fam time เที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนที่เฮียนัวเนียเสนอก็ใครจะมาไหมไม่มีใครจะมาไม่ได้ไหม
มา
มาครับ แต่ว่าพี่นัวจะไปทำอะไรดีครับ
เรื่องนี้ผมขอกระจายงานให้เดอะครับ ผมว่า
ไอ้นี่เด๋อเหมาะนะ
ท่านประธานกระจายงานให้แล้ว
ว่าเด๋อเป็นงานขาวไง
ถ้าถามเด้อ
เท จ่ายงาน
ไวสุดคือปลา
ตกปลา
แล้วมันใช้ระยะเวลาสั้นแล้วมันไวสุด
ไอ้น้ำเดินเขาชื่อเข้าไปตกปลา
แต่ได้เงินหลายสุดคือใบทอมกับถังเช่าแต่อันนั้นมันคือมันกะเวลาบ่ได้ว่าเขาสิดึงตอนใด ฉะนั้นก็เลยตัดออกไปเลยใบทอมกับถังเช่าเพราะเขาบ่ฮู้ว่าสภาสิดึงตอนไหน
เขาชอบตอนตู้
แม่
หมูไหม
เงินที่ได้ใบสุดแต่มีข้อเสนออีกอย่างหนึ่งนะก็คือใบท่อมกับถังเช่าอ่ะถ้าเฮาสิเฮ็ดทรงสภาอีหลีอ่ะ แล้วตอนนี้ไผมีเงินสักประมาณแบบ 2-3 แสนอ่ะแล้วอยากได้เงินเพิ่มอ่ะเดี๋ยวมีข้อเสนอคือตอนนี้ใบทอมราคา21 บาทแม่นบ่ เฮาพากันไประดมใบทอมหรือถังเช่าก็ได้แล้วมายัดตู้ของคนคนนั้นอ่ะมีคนรับซื้อไปอ่ะแต่ซื้อในราคา19 บาทก็ได้28 บาทก็ได้ที่เหลือคือเป็นกำไรของเจ้าของตู้ แต่จังใดเฮาก็ได้เงินหลายกว่าเฮาไปตกปลาแน่นอน เจ้าของตู้สิได้กำไร2 บาท3 บาทจากเศษใบทอมที่ว่างไปในสล็อตของเจ้าของอ่ะแต่เจ้าของสล็อตต้องเอาเงินมาซื้อแก่งนะเพราะต้องเอาเงินเขาแก่งอ่ะ
ท่านประธานจ่ายงานได้แบบ
เจ้าพ่ออีโค
แม่นครับอันนี้คือได้เงินหลายแห้งใบทอมกับถังเช่าอ่ะ แล้วคนที่บ่รีบใส่เงินอ่ะมันก็จะได้เงินเพิ่มอีกเพราะว่าเป็น
ตอนแรกผมมองไว้แค่ฟาร์มหมู
บ่ได้ครับ
คิดไปแบบโอ้โห
มันต้องถามคนทำงานข่าวฮะ
สุดจริงท่านประธาน
อันนี้คือเงินระยะสั้น
ผมบอกแล้วหนีไปไง
ไม่
ผมแค่หนีไงเปิดช่องให้เขาเท่านั้นเขาแบบพุ่งเลยถึง
ท่านประธานโยนงานไปให้ ท่าน
โยนเลย
โยน
โยนอะไรแล้วโอ้
โยน
เสนอความคิดเห็นแต่นั่นแหละแต่ถ้าง่ายสุด
น้ำ
ถ้ายังบ่มีคนที่จริงเด้อก็อยากซื้อนะใบทอมอ่ะแต่ว่าเด้อใส่เต็มสล็อตไปแล้วมันใส่บ่ได้แล้วของเด้อ
ออกแล้วพี่ผมบอกว่า
แต่ฉะนั้นก็นั่นแหละครับตกปลาก็ได้ง่ายดีสักชั่วโมงนึงนี่ก็ได้หลายบาทนะ15 คนนั้นน่าจะได้หลายแสนนะ
คนที่ใส่ใบทอมครับก็ต้องเป็นคนที่ดูแลเรื่องเขาเรียกว่าอะไรสต็อกของ แก๊ง
บอกก็คือถ้ามีเงินคือเอาเงินจ่ายแก่งไปเลยครับที่เหลือของเจ้าของก็เป็นเงินเย็นอ่ะสภาดึงตอนไหนก็ได้คนนั้นก็ได้เงินไปเลยครับ คือแบบเอาง่ายๆแก่งฟาร์มมาขายให้คนขนาด18 บาท19 บาทจังซี่ครับ คนนั้นก็สิได้กำไรอีก2 บาท3 บาทเวลาสภาดึง เต็มสล็อต40สล็อต มัน150คูณ40อะครับแล้วก็คูณ3 บาทนึงนั่นแหละคือเงินที่เจ้าของจะได้
ตกปลาก่อนไหมหลังรี
ใช่ตกปลาก็ได้นะง่าย
เอาแบบง่ายๆก่อน
แล้วก็เล่นมาขายแล้วช่วงนี้ปลาราคามันเด้ง
ใช่จะได้ไม่ต้องแบบเอาเข้าตู้รอสภาดึงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แบบตกปลาง่ายๆเลย
ง่ายๆเนี่ย
โอเคสรุปตกปลานะคะแล้วคือเราต้องไปแต่งชุดเนี่ยเราไปตก
เดี๋ยวเราไปเลือกชุดกัน
ก็เดี๋ยวหลังรี ไม่ใช่ต้องก่อนรีครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวหลังรีเราจะได้ออก
ก็เดี๋ยวไปใส่กันเลยก็ได้ใส่ไปคุยไป
ใส่อะไรอ่ะ
ใส่แก้ว
ใส่อะไรอ่ะมาถึงจะใส่
ใส่ชุดใส่ชุด
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทัน
แล้ว
ใส่ไปละ
ปา
คน
โอเค
ไปเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้
ร้านไหนครับหรือว่าแยกกันไปหรือยังไง
ไปด้วยกัน
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ไม่ไปร้านเดียวกันดิไม่รู้ตัวเลข
ครับผม
ใกล้ๆตรงนี้ก็
หัวมุมหลังเชฟโอเค
ตรงไหนตรงไหนหลังเชฟ
หลังเชฟ
หลังเชฟ
ตรงไหนวะไอ้เรียนรู้เนี่ย
ว่า
หัวมุมไงพี่
ถ้าเกิด
ตรงขายปลา
400 โลเนี่ย
จะตาย
ต้องใช้เหยื่อตกปลาประมาณเท่าไหร่
900
ซื้อเท่าไหร่
900
ไปเอาปูนเดี๋ยวไปเอาปูนให้
และเบ็ด
แมน
ไว้ที่หลังก็ได้
โอ้โหเบ็ดนี่
ควรติดปะ
เบ็ดนี่ดวงชัดๆเลย
ให้
เอาเบ็ดไม่ต้องนับ
แป๊บนึงหมูแฮมรอแป๊บ
เบ็ด15คนเอาไปสัก100ก่อนก็ได้นะเบ็ดอะ
โอเค
เนี่ยดี
ถ้าเมื่อจะคอยเราคอยส่งตัวแทนเขามาซื้อก็ได้หรือว่าเอาให้เต็ม400โลขั้นนึงอะครับแล้วให้เจ้าของรถแดงมาขายก่อนคนที่เหลือกระตกอยู่จังซี่
โอเค
มาขาย
งั้น
2คนนะ2คนหรือ3คนนะเพราะว่าอย่างที่บอกอะโจรมันชุกอะช่วงเนี้ย
แต่เราไปอยู่กันเยอะก็น่าจะพอสมควร
ให้มันรู้พลังโอเคโนะมั้ง
แต่เวลามาขายอะให้มาสัก 2-3 คนแมน
เดี๋ยวให้ตัวให้คนไปตอนขายก็ไปเป็นคู่ไป
นั่นแหละอย่างหน่อยคือยาม่าคนเดียว
คนมีอาวุธไปเลย
มันอันตรายช่วงนี้ไว้ใจใครบ่ได้ เพราะ
พี่โตวิ่งขาย
เสียบแล้วรอบ
ป้องกัน ถ้างั้นก็เดี๋ยวใครมี400โลก็ซื้อเหยื่ออย่างที่เด๋อบอกก็คือ900เหยื่อ
ตอนนี้เอาแค่400โลไปก็ได้นะตอนนี้มีของเด๋อคันหนึ่งอ่ะมีลุงห้า
ของผมคันหนึ่ง
ฮานไอแฮมฟุกสี่
คัน
ทันเกิกห้า
พอแล้ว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 แค่นี้ก็พอ
เอากี่คัน
ที่เหลือเอา
5คันนะ
ไปเอา
เลยชั่วโมงนะ
น่าจะยันเช้านะ
เอาจริงๆอ่ะ
งั้นก็
เอาไปแค่สองคันกับพ่อนะเต็มคันหนึ่งคันหนึ่งก็เล่น
ที่เหลือก็เอารถเร็วไป
เฮ้ยเอดีบานที่เหลือเอารถเร็ว
หนูมีฮะหนูมี
ได้โอเคงั้นก็400โล2คันนอกนั้นรถเร็วตามนี้โอเคทุกคนไป
เปลี่ยนชุดกันข่าวเกี่ยวไปข่าวเกี่ยว
แชมเปี้ยนเป็นสี
ได้เลย
เคโนไงต้องเขียว
ผมขอสีน้ำเงิน
หากางเกงแบบ
เฮ้ยแต่หมูแฮมเองก็จะเป็นเขียวเหลืองนะ
ต้นกล้วย
อะไรวะใคร
ต้นกล้วยถ่าย
อ๋อโอเคถ่ายต้นกล้วยโอเค
เราไปถ่ายรูปกัน
ไป
ถ่ายรูปกันเถอะ
ต้นกล้วยตรงนี้ไม่สวยตรงโน้นดีกว่า
อะไรของมันวะไอเด็กนี่
ตรงนั้นเลยตรงนั้น
อะไรอยู่
โอ้ ทีบตกน้ำเลยเนี่ย
เป็นแบบยืนกันเป็นตัววี
ไอ้หนูเด็กคนนี้ได้ยืมตัววี นี่ตรงเนี้ยต้นกล้วยเยอะแยะนี่ไง เนี่ยต้นกล้วยนี่เลย
นี่ต้นกล้วย ตรงนู้นจะได้ถ่ายได้คนเยอะ
เนี่ย ต้นกล้วยคนนึงแล้วก็ทะแยงแทงเข้าไปเนี่ย ให้เฮียเนี่ยมาอยู่ข้างหน้า
ไง
แทงลงไปเป็นตัววีอ่ะแบบตัววี
วีไปข้างบนหรือไปข้างล่าง
ไหน
เอา
นี่ไงเฮียยืนตรงนี้ตรงหัว
ตรงไหนก็ได้ได้หมดเลยผมก็ได้หมดเลย
ไม่จะยืนเป็นสวยๆตัววีเข้าใจปะ
center
ตัววีตัววี
อะไรวะ
ได้หมดเลยครับได้หมดเลยได้หมดเลยตรงไหน
ก็เฮียมีโบแดงอยู่คนเดียวก็ยืนข้างหน้าสิคนอื่นก็โบเขียว
โตก็แดงนั่นไง
ไหนอ่ะใครก็ได้อ่ะเฮียเลือก
ตรงไหนได้หมดเลยได้หมดเลยเอาจัดวางเลย
หานาที
นี่ตัววีเนี่ยยืนตรงนี้
เอา5 ทีเหลือ5 ที
อะไรนะ
ไม่งั้นข้าจะยืนเองแล้วนะ
อันที่สอง
วีไปทางไหนไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเนี่ย
ไม่รู้วีไหนเนี่ย
เอาตูดมาทางนี้เอาวีตูดมาทางนี้
นี่นี่นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
มันวียังไงวะ
เป็นวีอะแทงลงไปอะ
งั้นตรงไอลดา
เป็นบ้างอะเป็นบ้างเป็นบ้างหมูแฮมมายืนตรงนี้ผู้หญิง3คนนะ
นี่เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฟัง
ไม่คือหันหน้าไปทางไหนอ๋อหันหน้าไปทางนี้
หันหน้าเอานี่หันหน้าเอานี่
โอเคโอเคโอเค
หมูแฮมมายืนทางนี้
พี่โนเนียไหมพี่สิงโต
ซ้ายหมูแฮมซ้ายมี3คนพอดีผู้หญิง
แอนเกอร์ยืนตรงกลางไหม
แฮมยืนตรงนี้แฮมยืนตรงนี้นี่
ตรงไหนก็ได้ครับใครกลางก็ได้หมดเลย
ฮานให้แฮมยืนตรงนี้ได้ไหม
ชันเองมา เร็วเร็วเร็ว4 นาที4 นาที
เร็วเร็ว4 นาทีเอาเร็ว
ยังไงนะพี่
อ่ะแล้วอ่ะแล้วก็
ซ้ายไม่มีคนเลยซ้ายไม่มีคนเลย
เดี๋ยวมันเหลือ
ซ้ายอยู่ไหนซ้าย
ซ้าย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นเติมขวาหน่อยเติมขวาหน่อยอ่ะวอเตอร์
วีเข้าไปทางนี้โอเค
โอเค
ลุงถอยมาหน่อยลุง
เอาถอยลุงไหนวะเนี่ย
ถอยมาหน่อยนึง
พีเตอร์อีกแล้ว
โอเค
พูดผิด
ไอ้ที่วีฝั่งนู้นเป๋ไปเนี่ยเห็นปะเนี่ย
เฮ้ยผ่านคน
เอาวอเตอร์มาข้างลุง
เดินดีๆเอา
ไอเด๋อเข้าใจเขาว่าตัววีไหมลูกไอ้เหี้ย
เอาท่าโพสให้เหมือนกัน
เด๋อพี่นะ
โพสไลน์โพสไลน์เอาสวัสดีสวัสดีเอาสวัสดีสวัสดีอะไร
สวัสดีไหนสวัสดีไหน
ไปข้างหลังเดินอีกหน่อยนึง
กูก่อน
มาสเตย์อ่ะ
เดี๋ยวมันนั่งนิดนึง
เสียที
เท่าไหร่
เพน
เท่าไหร่เลข
เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองเลย
เบอร์สองเร็ว
อีโมดสองเลยอีโมดสองอีโมดสองอีโมดสอง
ไอสกอตตีเองไม่ตรงกับเพื่อนนะไม่ตรงกับเพื่อน
ตะกอดเร็ว
เร็วเร็ว
ก็ตรงนี้
อันนั้นมันเต้น
ที่แล้วไปบูนบล็อกทำไมแล้ว
อีโมดสอง
เร็วนี้
ก็ถอยไปอีก
โอเคโอเค
น้ำเดินเหยียบเข้ามาเอ้ยใครอ่ะไอลินเหยียบเข้ามานิดนึงลิน
นั่นแหละเดินหน้ามาโอเคสวยสวย
สวัสดีด้วยสวัสดี
สวัสดี
อีโมดสอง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 
ใช้จังหวะชักเอา
สวยงามสวยงาม
มองกันตัววี
สวยงาม
แก๊งห้าเลยนะ
มองไงกูก็เป็นตัว
balance อยู่ตรงไหนวะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ฝั่งเราได้อยู่หัวหน้า
ข้างซ้ายยังสวยเลยข้างขวาอะไรอ่ะ
ขอบคุณออโต้จ้ะ
กูถ่ายข้างซ้ายเลยด้วยกันเน้นข้างซ้ายเฮ้ยสกอตตี้นี่ยืนเฉยๆดิเป็นอะไรอ่ะสมาธิสั้นเหรอ
มันเบ้ซ้ายว่ะ
เบ้ซ้าย
เบ้
ไม่มึง
โอ้ดูใช้
ไอเตสมึงก็มาต่อไอลินเนี่ยทางขวาเนี่ยจบแล้วเพื่อน
ได้ยังได้ยังได้
ได้
เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งแก๊งเราเบอร์หนึ่งอ่ะ
กูไม่
อย่าลืมลงสมัครเลือกตั้งเปล่า งวดนี้เบอร์หนึ่ง เราจะดูแลประชาชนของเราเอง
ไม่หารนะครับเจ๊
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยฮะสายไหลแป๊ะแล้วเนี่ย
ผมไม่หารนะครับ
ไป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 แยกย้ายแยกย้ายแยกย้ายแล้ว
ติดต่อไอ้นี่นะนักข่าวนะเหมือน
นักข่าวเหรอฮะนักข่าวปกติฉัน โอ้ หนูเจอคนหนึ่งเดี๋ยวหนูโทรให้
ขบวนขันหมาก
จะติดต่อเรื่องอะไรนะฮะให้ลงว่าอะไร
ลง ชาวคณะโอเคโนะ หรือบังเกิดขึ้นแล้ว หน้าจอไปเห็นเฮียโทเนียแล้วพูดเหมือนกันในยุคพ่อขุน
เฮ้ยเบาสิเบา
ยุคพ่อขุน เหมือนแบบอารมณ์ feel แบบขุนแผนขุนช้าง
เหยื่อ
คุณแผน
สักพักอาจจะมีแบบนักไอ
แล้วจบเลย
แบบสมัยท่านขุนนั่นน่ะคู่ดาวขึ้นเนี่ย
ชาวตกปลา
เจ๊โลตกปลาเป็นไงวะ
นี่เองเคยดูการ์ตูนนี่ปะ เวลาแบบ
ทุกคน
เราเรียกว่าอะไรเนาะการ์ตูนสมัยก่อนอะไรนะหน้ากากแก้วอ่ะเวลาจับหน้ากากออกมาแล้วแบบจะเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จับเบ็ดไงจับเบ็ดแล้วก็แบบ วิญญาณของนักชาวประมง
ไม่
แก้ว
ตอนเนี้ย
แก้วนี่บอกอายุเลยนะ
ทำไมกูทัน
ใครไม่ทันดีกว่า
หน้ากากแก้ว
เกิดไม่ทันนะ
พอไอ้น้ำเดินก็เหมือนกันไงน้ำเดินจับเบ็ด
ผมจำไม่ได้เลยเรื่องนี้ผมเหมือนไม่เคยผ่านตาเลย
เป็นอาชีพนะ
ใช่เหรอใช่เหรอ เมื่อเช้ายังเจ้าขุนทองเลยนะ
อันนี้ก็เดินจังเลยโอ้
ไอ้มันต้องขยับขยับเว้ย
เป็นโรคอะไรอยู่เฉยๆไม่ค่อยจะเป็น
ด่าตัวเองเนี่ยกูก็เป็นเหมือนกันนะกูอยู่ไม่ได้นะไอ้มันด่าตัวเองไงก็ไม่รู้
ไม่ใช่ หมายถึงเนี่ยเขาก็ยืนตกกันเฉยๆ
ตลอดไอ้
เฮ้ยมันต้องขยับ
กูก็ฝืนเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้กูฝืนธรรมชาติตัวกูอยู่นะ ที่แบบยืนนิ่งๆนะตกปลาเนี่ยเฮ้ย ต้องทำอะไรทั้งอย่างดีนะกูสั่นขาอยู่เนี่ยตอนนี้ก็ยังช่วย
เอาเจลไหม
เจล
เจลเลยนะเอาไปทำไมอ่ะเจล
เอา
สั่น
อันนั้นมันฝืดอันนั้น
ฝืดโอเค
เราต้องใช้น้ำมันหล่อลื่นอย่างเงี้ยต้องใช้จาระบีน่ะ
ไม่ปาดน้ำลายก็ได้
เอ้ย
ไปขาย
ลื่นๆเหมือนกันเหรอหรือไง
ไม่ของมันหมดไง หัวเตียงมันหมด
เอางี้เนี่ยไหนๆเราก็อยู่กันเยอะๆแล้วเราว่างกันช่วงเวลากี่โมงกันบ้างอ่ะจะได้ดูซิว่า fam time จะความเป็นไปได้จะช่วงเวลากี่โมง
7 โมงถึง 10 โมงครับ
ฮะ7 โมงเช้า
ใช่ครับ
เดี๋ยว fam time คนเดียว
7 โมงเช้าไปโรงเรียนครับ
ไปเล่นคนเดียวนะ
เอาขยะด้วยไหม
ไม่ถ้าทำตอนเย็นพวกข้าทำงานดำไง มันแต่เอาคนส่วนมากก็ได้
ก็เนี่ยช่วงเวลาแบบนี้ไหมล่ะเที่ยงคืน
ถ้าไม่ติดเลยเที่ยงคืน
บางคนไม่อยู่ในป่าจะถามก่อน2 ทุ่มไหมฮะ
เที่ยงหลังเที่ยงคืนลุงไม่ไหวลุงไม่ไหว
อ๋อโอเค
ไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
เฮียทำงานโอ
บวกหนึ่ง
เอากี่โมงไม่เป็นไรเราก็ช่างแม่ง
เวลา fam time กี่ชั่วโมงอะคะพี่ไอลดา
สักชั่วโมงไหมน้อย
อันนี้คุยกันได้นะถ้าแบบถ้าชั่วโมงเดียวจังเสียมาตกปลาก็ได้แต่ถ้าแบบมีเวลา2 หรือ 3 ชั่วโมงไป eco เวลามันไหลกองเข้าก็เอากองเขาเก่งเพื่อแบบอนาคต
ไหนๆก็ไหนๆเลยนะถามทุกคนเลยทุกคนชอบกี่ชั่วโมงอะมีเวลาให้กันและกันกี่ชั่วโมงที่จะมาปอดโยกด้วยกันเป็นชาวคณะอย่างเงี้ยอยากได้สัก2 ชั่วโมงเหมือนกันนะเผื่อไปทำกิจกรรมร่วมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่ใช่การตกปลาหรือทำ eco เป็นแบบกิจกรรมชาวคณะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็คืออาทิตย์ละครั้งใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเต็ม
ก็แบบต้องงดงานดำสักวันหนึ่งไง
ได้ไม่เป็นไร
อยากได้สัก2 ครั้งได้ไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เอาวันหนึ่งก่อนก็ได้วันหนึ่ง
เริ่มทุนหนึ่งก่อน
ลองก่อนลองครั้งหนึ่งก่อน
อย่างนี้ดีกว่า fam time eco อาทิตย์ละครั้งแล้วก็กิจกรรมอาทิตย์ละครั้งไหมล่ะ
ลองเอาอย่างหนึ่งก่อนไหม
สลับก็ได้สลับก็ได้
ใช่
อาทิตย์หนึ่ง fam time อาทิตย์หนึ่งกิจกรรมที่ไหนบ่เครียด
โอเคมันจะเยอะไปเนาะ
ใช่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่อยเป็นค่อยไป